สวัสดีครับ ผมพีคเตาะเต็มเตียงนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาชุดเครื่องนอนในปีนี้นะครับผมมีชุดเครื่องนอนแนะนำจากแบรนด์ TOTO มาแนะนำกันนะครับจะมีลายอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มจากลายทั่วไปของ TOTO กันเลยนะครับเพิ่งผลิตออกมาในเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับโดยแคตตาล็อกเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย5หมวดด้วยกันนะครับทุกคนหมวดที่1เนี่ยจะเป็นหมวดสีพื้นอันที่2จะเป็นหมวดเขาเรียกว่า trendy หรือว่า in trend นะครับตามกระแสนั่นเองอันที่3เนี่ยจะเป็นหมวดกราฟิกหรือว่าเป็นพวกหมวดเกี่ยวกับพวกลายเส้นนะครับหมวดที่4เป็นหมวด flower and leaf หรือคนที่ชอบลายดอกนะครับหมวดนี้สุดท้ายจะเป็น character ก็คือหมวดที่เป็นลายการ์ตูนน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเรามาดูที่หมวดแรกกันเลยทุกคนหมวดสีพื้นนะครับอ่ะผมเปิดแคตตาล็อกไปพร้อมกันเลยนะครับในหมวดสีพื้นปีนี้ยังไม่มีลายใหม่นะครับทุกคนต่อไปนะครับเป็นหมวด trendy อ่ะเราจะเริ่มกันที่ลายแรกเลยนะครับเป็นลาย TT 700นะครับอันนี้จะเป็นลายธงชาติอังกฤษนะครับอันที่2จะเป็น TT 676นะครับอันนี้จะเป็นลายหมู่บ้านก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับต่อไปจะเป็นลายดอกกุหลาบนะครับผลิตออกมา2ลายนะก็จะเป็น2เบอร์ก็จะมี TT 686กับ TT 687นะครับ2ลายต่อไปเป็นลายเครื่องบินนะครับจะเป็นลาย TT 697ต่อไปเป็นลายนาฬิกานะครับเป็นลาย TT 692นะครับต่อไปเป็นลายรถนะครับเป็น TT 693นะครับต่อไปเป็นลาย TT 704นะครับสำหรับคนที่ชอบเครื่องเล่นนะครับพวกเครื่องดนตรีเนี่ยจะออกมาทั้งหมด2ลายนะครับในปีนี้ก็จะมี TT 704นะครับแล้วก็ TT 694นะครับต่อไปมีลายเครื่องบินอีกนะครับอันหนึ่งก็คือ TT 698นะครับสำหรับลายดนตรีนะครับ TOTO แถมมาให้อีก2ลายนะครับอยู่ท้ายเล่มเลยนะทุกคนจะมี TT 681 กับ TT 682 มาคู่กันจะเป็นลายเปียโนอันนี้สำหรับใครที่แบบชอบเล่นเปียโนนะครับนี้จบแล้วนะครับของลาย trendy ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับผมต่อไปเรามาดูลายกราฟิกกันนะครับทุกคนลายกราฟิกนี่จะเป็นลายแบบลายเส้นนะครับเริ่มต้นที่ลายแรกเลยนะครับ TT 690นะครับอันนี้จะเป็นลายค่อนข้างเรียบนะครับเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ตัดด้วยสีขาวค่อนข้างเรียบนะครับต่อไป TT 617น้ำเงินนะครับอันนี้จะเป็นลายตารางนะครับออกสีครามนะครับต่อไปเป็น TT 684นะครับนี่จะออกสีเทาอ่อนๆนิดหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็น TT 683แล้วก็ต่อไปเป็น TT 685นะครับอันนี้จะค่อนข้างลายเส้นจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับใครที่ชอบลายเส้นเยอะหน่อยลายนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ต่อไปเป็นลาย TT 695นะครับอันนี้จะมีความวัยรุ่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับต่อไปเป็นลาย TT 696 นะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 703 นะครับ จะมีความแบบมีลายเส้นค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ ต่อไปเป็นลาย TT 691 นะครับ ต่อไป TT 705 นะครับ เป็นลักษณะของทรงเรขาคณิตนะครับ ทั้งสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ชอบเรขาคณิตก็อาจจะชอบลายนี้นะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 689 นะครับ ก็จะเป็นลายออกแนวเรียบๆนะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 663 เทานะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 654 เทาเข้มนะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 688 นะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 627 เทาเข้มนะครับ ต่อไปเป็นลาย TT 627 นะครับ เมื่อกี้ 627 เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ จะมีสีเทาเข้ม สีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูพร้อมกันนะครับ จะเป็นลายตาราง 3 สีนะครับ เทาเข้มฟ้าน้ำตาล ต่อไปจะเป็นลาย TT 618 นะครับ ปีนี้จะออกมาด้วยกัน 2 สีนะครับทุกคน จะเป็นสีม่วงและสีน้ำตาลนะครับ ต่อไปจะเป็นลายเส้นแบบลายเดียวทางเดียวเลยนะครับ ก็จะมีลาย 666 นะครับ สีฟ้านะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วมีสีน้ำตาล ปีนี้จะเพิ่มมาอีกสีหนึ่งนะครับ จะเป็นสีฟ้าสำหรับใครที่ชอบออกแนวลายทะเลทะเลหน่อย ปีนี้แนวทะเลมาแรงก็จะออกเป็นสีฟ้านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมวดดอกไม้นะครับ flower and leaf นะครับ มาดูลายแรกกันเลยทุกคน ลาย TT 702 ครับ โอ้โห ลายดอกสีฟ้าเลยทุกคน TT 702 นะครับ ต่อไป TT 699 นะครับ อันนี้จะเป็นลายดอกออกสีฟ้าอ่อนๆนิดนึงนะครับ มี 2 ลายนะทุกคน ลายดอกไม้ปีนี้เรามี 2 ลายนะครับที่เพิ่มมาใหม่ ต่อไปจะเป็นหมวดสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือหมวด character นะครับ ก็คือหมวดตัวการ์ตูนนั่นเองนะครับ ปีนี้ก็จะมีลาย TT 679 นะครับ เป็นลาย love นะครับ จะเป็นรูปหัวใจนั่นเอง น่ารักมากทุกคน มีอยู่ด้วยกัน 2 ลายนะครับ ก็คือ 679 กับ 680 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชุดเครื่องนอน toto ลายทั่วไปประจำปี 2022 นะครับทุกคนก็อันนี้เอาไว้สำหรับเป็นข้อมูลนะสำหรับประกอบการตัดสินใจนะครับที่ใครที่กำลังแบบเลือกซื้อชุดเครื่องนอนในปีนี้นะครับก็เราเนี่ยร้านต่อเต็มเตียงก็มีขายนะครับก็สามารถที่จะดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับเรามีขายทั้งทางไลน์ทาง Shopee YouTube สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของร้านทั้งทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ